อ๋อเฮ้ย เอ๊ะ อ้อม นี่เรามาโผล่ที่ไหนกันอีกเนี่ย ทำไมม็อบหน้าตาแปลกๆอ่ะ
ที่นี่น่ะเหรอ ที่นี่ก็คือโลกของเชนซอแมนยังไงล่ะ
เอ้าเฮ้ย เราจะรอดไหมล่ะเนี่ย
ซึ่งวันนี้เราจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกของเชนซอแมนกันนะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ได้เข้าร่วมกับหน่วยปราบปีศาจแล้วเรียบร้อย
โอ้โห ใส่สูทผูกไทนี่ต้องหล่อสาวๆแอบกรี๊ดแน่ๆเลย
อืมแต่แต่เดี๋ยวก็พี่เคน ถ้าบอกว่าสาวๆเนี่ยในนี้มีแต่ปีศาจเลือด power กับเลเซ่แค่นั้นนะ ไหวหรอรับมือไหวหรอ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาวิ่งมาฆ่าพี่เคนนะตุ้ยเย่เลยนะ
มีแต่ขาโหดทั้งนั้นเลยแหละ
ก็พระเอกอ่ะ มีสาวมาจีบทีไรอ่ะ สาววิ่งตามมาฆ่าทุกทีเลยอะดิ
ขอบอกว่าสาวๆปีศาจใน map ของ Chainsaw Man map เนี้ยใจถึงพึ่งได้ทุกคนเลยนะ
ไม่เอา <laughs> น่ากลัว
เอาไม่ชอบเหรอใจถึงพึ่งได้อ๋อไม่ดีเหรอสาวแข็งแกร่งอะไรประมาณเนี้ยโอเค
เอาพึ่งไม่ได้บ้างก็ได้นะ
นอกจากเราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดในโลกของเชนซอแมนกันแล้วเนี่ย เรายังต้องไปสู้กับพวกเหล่าบอสต่างๆค่ะ เพื่อที่จะเอาของมา craft เป็น item นะคะ แล้วก็ไปสู้กับมาคิมะบอสตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการจบ challenge ของเราในวันนี้นะคะ ซึ่ง challenge ในวันนี้วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะสามารถกลายเป็นมือปราบปีศาจเชนซอแมนที่แข็งแกร่งได้หรือเปล่านะ มันต้องมาลุ้นกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราต้องการพวกหินกับไม้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะ เราต้องไป craft พวกเตาเผานะคะ แล้วก็หาเสบียงอาหารนะคะอุ๊ยเราเจอพันธมิตรแล้วค่ะ เราสามารถชักชวนเพื่อนๆนะคะ เบี้ยใบ้ตามรายทางเนี่ยให้กลายเป็นเพื่อนของเรานะไปช่วยเราสู้รบได้ค่ะ
อาจีอ้าว
อย่างอันนี้ก็เป็นปีศาจเทวดานะ ที่เราชวนเขามาเข้าพวกกับเรานะคะ
เผลอแป๊บเดียวมีเพื่อนใหม่แล้วเหรอ
ก็แค่คลิกขวาที่ตัวของเขาอะหลายๆรอบจนกว่าเขาจะเป็น best friend กับเรานะคะ
เฮ้ยแต่พี่เคนคุ้นๆนะเหมือนเขาเคยมาจีบพี่เคนยังไงก็ไม่รู้ว่าเอ้ยขนลุกเขาเป็นผู้ชายนะ
เขาเป็นผู้ชายหน้าสวย
วายไม่เอา <laughs> น่ากลัว อย่าเข้ามาใกล้นะ
<laughs> น้องจะไปกับเราทุกที่เลยนะ ปีศาจเทวดาเนี่ย
อุ้ยหลอนน่ะ
ระวังน้องจะตุยเย่เลยนะ เพราะว่าตอนนี้น้องยังมีอยู่คนเดียวนะ ต้องไปหาสมัครพรรคพวกมาเพิ่มนะคะ ต้องหาเพื่อนร่วมขบวนการค่ะ เราต้องมีเพื่อนๆร่วมขบวนการเยอะๆ เราถึงจะก่อตั้งหน่วยปราบปีศาจออกมาได้ค่ะ
ดูดิปีศาจเต็มเลย
อันนี้เหรอ อันนี้คืออาหาร
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่าปีศาจนะ
โอ้ปีศาจน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ นี่ไง ไอปีศาจนมยัน
โอ้ยไม่เอาในตัวนั้นนะน่ากลัวที่สุดเลยไปแล้วอ้อมไปแล้วไปแล้ว
<laughs> เขาเรียกมันว่าปีศาจนมยานนะเพราะว่านมมันมีหลายเต้ามากเลยแล้วนมมันก็ยังยานอีกซะด้วย
เฮ้ยนั่นไง เจอหมู่บ้านแล้วรีบนอนกันดีกว่า
ก่อนที่เราแบบจะไปหาเสบียงแล้วก็แอบนอนกันก่อนเนาะ ขอนอนหน่อยนะคุณชาวบ้าน ตอนนี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยอะยังไม่กลางคืนรอแป๊บนึง เอ้ยอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งแย่งดี เอ้ยพี่เคนมันยังไม่มืดอะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาย้ายที่นอนดีกว่า
นอนยัง
โอเคเขานอนหลังนี้แล้วนะ
อ่าขอไม่ตื่นอีกเลยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่เคนเรามีภารกิจอันใหญ่หลวงอยู่ข้างหน้านะ
เอาเฮ้ย สว่างแล้วเหรอเนี่ย
เขาฝากชีวิตกับเราไว้นะ นี่พี่เคนเจอเสบียงแล้ววีดยังไงยังไงเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องกินข้าวอะนะ
เอาเราแทะแขนตัวเองไม่ได้เหรอปกติต้องกินเลือดไม่ใช่เหรอ
อันนั้นก็ซาดิสเกิน อุ้ยเขาเจอปีศาจมะเขือเทศแล้ว จัดการเลยเพื่อนเดี๋ยวเราช่วยสู้ ไม่ค่อยเปลืองแรงสักเท่าไหร่นะ
ว้าวดีจุง
เพราะว่าเราให้เพื่อนช่วยแทงแล้วก็ช่วยสู้แทนแล้วนะคะ เราก็จะเปลืองแรงน้อยลงเนาะ แล้วเราก็จะได้เลเวลค่ะ มา up status ของเราได้ค่ะ นี่ไง นี่เราชวนเพื่อนมาเพิ่มแล้ว เจ้าปีศาจฉลาม
ไอตัวที่ชอบแก้ผ้าใช่เปล่า
ข้างหน้าล่ะ คนนี้ล่ะ เฮ้ยพรรคพวก เอ้ยอาคิชวนเป็นสมัครพรรคพวกซะเลย ไอ้เจ้าปีศาจมะเขือเทศ ไอ้ซิไงแกแน่ไอ้เดือดร้อนแล้ว
ใช่สิตอนนี้พี่เคนก็หมดประโยชน์แล้วใช่ไหมอ้อมมีเพื่อนเต็มเลย
อยู่แล้วพี่เคนเพราะว่าเพื่อนพวกนี้มีประโยชน์นะ
เอาเฮ้ย เฮ้ยของจริงมันต้องแก้ทีบอกอ๋อไม่เป็นไรพี่เคนมีประโยชน์กว่าไม่ใช่เหรอ
ต้องลากเพื่อนมาเยอะๆ เราไปไหนเพื่อนก็ไปด้วยติดสอยห้อยตามไปทุกที่
อย่างไรพี่เคนก็มีขนมปังให้แล้วนะ
อุ๊ย เขาเจอโปจิตะ
ฮะจริงนี่
โปจิตะ เอ้ย โปจิตะ เอาเลือดของฉันไป ไหนกินเลือดฉันซะ แลกกันนะ โปจิตะ ฉันต้องการหัวใจของนาย โอเค ตอนนี้เราก็ได้หัวใจของโปจิตะมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเชนซอแมนขั้นแรกได้ค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราจะเก่งขึ้นนะคะ เราจะต้อง up status ของเราเนี่ย ให้มีหลอดเลือดเยอะๆ ปึ๊บ
ว้า
แปลงร่าง
อะไรอะเนี่ย
เฮนชิน เอ้ย เดี๋ยวอีกทีอีกที นี่ไงเฮนชิน
โอ้โห ยังร้อนเลย
ตอนนี้เขามีชุดเกราะ ตอนนี้เขาเป็นร่างของเชนซอแมนแล้วนะ
เฮ้ยอย่ามาตีพี่เคนนะอ้าวอุ้ยสยองอะดูเรื่อยดิ
นี่ใช้ใบเลื่อยได้ด้วย เห็นเปล่า แล้วก็ dodge mode เนี่ยเราสามารถดึงพวกปีศาจเข้ามาหาตัวเราได้นะคะ
โอ้โหไม่ต้องรอดเลยนะ
แล้วก็ใช้เลื่อยฟันมันนะ จะได้ไม่ต้องเปลืองแรงแบบวิ่งไล่ตามมันเนาะ
เฮ้ยแย่แล้วเอาไอ้ตัวเมื่อกี้มันตามเรามาแล้วอ่ะ
ไหนไหนตัวนมยานเนาะ
ใช่แล้วดูดิอยู่ตรงนั้นเองไง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาครับของกินกัน นี่เลยพี่เคนพวกเขาเยอะไม่ต้องห่วง พรรคพวกเราเยอะพี่เคน เราเป็น the gang the gang ปราบปีศาจ <laughs> ดูดิ ดูแต่ละคนดิท่าทางเขาไม่เหนื่อยกันเลยนะ แต่เราเริ่มเหนื่อยแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องหาของกินเพิ่ม
พร้อมลุยแล้ว
ไม่เป็นไร เราสู้ก่อนละกัน มาแล้วไอ้เจ้าปีศาจนมยาน อุ้ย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 
อุ้ยมันตีไกลด้วย
อีกไกลที่ไกลต้องให้เพื่อนช่วยเพื่อนจัดการแล้ว
เพื่อนลุมเลย
มันยิงแล้วเพื่อน
ทุกคนลุยเลยโอ้โหมาแล้วมาแล้วอือหือ
อู้หู เพื่อนก็กระเด็นกระดอนเหมือนกัน
ดูปีศาจฉลามนี่อุ้ยเขาไปกัดใจแล้ว
ไอ้ปีศาจฉลามของเรานี่ฉลาดมากเลยแล้วก็เก่งมากเลยนะ เขาเป็นยานพาหนะของเราแล้วเขาก็เป็นเพื่อนซีของเราแหละคล้ายกับว่าอืมเขาเป็นผู้ช่วยของเราอะนะ
โอ้โห
อุ้ยเรียบร้อยฆ่าได้แล้วอีกหนึ่งตัว
ยังโหดอ่ะ
อุ้ยมีชิ้นส่วนของกันด้วยเหรอ เราเก็บไว้ก่อนนะ
ว้าวอุ้ยของดีของดีต้องสะสมให้ครบเก้าอันนะ
มาเร็วพักพวก เวลาเราเดินไปไหนเนี่ยเราก็ต้องหันหลังมาดูเพื่อนแล้วนะคะ ว่าเขา warp ตามเราหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยเขา warp ตามเราไปทุกที่นั่นแหละ ถ้าเขายังไม่ตุยเย่ก่อนนะ เจออีกแล้ว แถวนี้มีสองตัวเลยเหรอ
มาบ่อยกัน
ทำไมแถวนี้มันเยอะจุง นี่เอาใบเลื่อยไปกิน
โอ้โหไม่คารนา
ดึงมา ดึงมาเป็นไงล่ะ ไงเป็นไงเออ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 เพื่อนเพื่อน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเพื่อนเรานั่นเพื่อนเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนิ้วล่อนนิ้วล่อน กดไม่ทันเพื่อน เดี๋ยว
โอ้ยอย่ามาลั่นใส่พี่เคนนะไส้แตกเลยนะ
Sorry sorry แล้วก็เราสามารถจะอัพ status ของเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตีแรงนะคะ วิ่งเร็วกระโดดสูงหรือว่าอัพเลือดของเรานะคะ ที่แน่ๆเนี่ยที่สำคัญเลยนะคะ เราจะต้องอัพ status หลอดเลือดของเราค่ะ ให้เยอะๆหลายๆชั้นนะคะ เราถึงจะไปสู้กับพวกเหล่าบอสได้โดยที่เราเนี่ยไม่ตายง่ายๆนะคะนั่นไงเขาเจอแล้ว นี่ปีศาจเลือด power
โอ้นางเอกนี่นะ
กลายเป็นพรรคพวกของเราแล้ว เราจะชวนเพื่อนกันมาเยอะๆนะ ไอ้เจ้าปีศาจมะเขือเทศ
อือหือตะลุมบอล
นายมาล้นหาที่ชัดๆเลย
<laughs> เละ อย่างนี้เละเป็นมะเขือเทศเละแน่นอนเลย เฮ้ยมาอีกตัวแล้วตัวใหม่อ่ะ
ปีศาจแมงมุม
โอ้ดูขามันดิยุ่ยเยี่ยเลย
เดือดร้อนแน่นายอะ <laughs> เร็วพักพวกลุมมาเลย
เหมือนไม่ใครพยายามถ่ายรูปตลอดเวลานะว่าป่ะ
ลุมตืบมาเลยลุมตืบเลย <laughs> นั่นน่ะดิเฮ้ยเราอัพก่อน
มีเสียงแฟลชด้วย
อัพเลือดก่อน นี่ไงล่ะ เลือดของเขาสองชั้นแล้วนะ
ว้าววิดีจุงเบย
เป็นไงเป็นไงแจ่มเป้า
อย่างนี้ต้องอัพเยอะๆแล้ว
เป็นเชนซอแมนนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ ชีวิตดีดีไม่ลำบากนะ อุ๊ย คุณโกเลมเราต้องการเหล็ก เอาไป craft ของ โอ้โหแต่เราไม่ทนทานต่อโกเลมนะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
แล้วเข้าเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน
โอ้ยดูดิลุมกันใหญ่เลย
เพื่อนใช้ skill
เฮ้ยเห็นเมื่อกี้ป่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนเอา skill แล้ว
โกเลมมะเขือเทศกระเฉาะ
<laughs> เราได้เหล็กมาสามแท่งแล้วล่ะเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมา craft ของที่หลัง ดีมากเลยเพื่อน ตอนนี้เราก็มีหลอดเลือดหลายชั้นแล้วล่ะเพียงพอที่เราจะไปสู้กับบอสได้แล้วมั้ง เดินทางกันต่อดีกว่า
เฮ้ยนั่นมัน
น่าจะเป็นบ้านของค้างคาวปะปีศาจค้างคาวปะ
จริงนี่เฮ้ยมันเหมือนมีคนอยู่ด้วยอ่ะดูดิมีควันขึ้นมาด้วยนะ
มันเหมือนในอนิเมะอะ ในการ์ตูนน่ะ ในการ์ตูนเขาบอกมันเป็นบ้านของปีศาจค้างคาวปะ
เฮ้ยเราจะเข้าไปทำไมอะอ้อมตัวมันใหญ่นะ
เอ้ยตาม quest น่ะ challenge ของเราคือเราต้องไปสู้กับพวกเหล่าปีศาจต่างๆนะ
โอเคพี่เคนรอนอกบ้านนะพี่เคนยังไม่มีโปรจิตตาเลย
ไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเขาลุยเดี่ยว
เฮ้ยพี่เคนอยากแปลงร่างมั่งอะโปจิตาอยู่ไหนหมดเนี่ย
ไหนดูดิดูดิโอ้นี่ไงมันอยู่ข้างบนเพื่อนๆ
เป็นไงมั่งตัวเล็กป่ะ
อืมตัวอะไรที่ไหนล่ะโอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเลยอุ้ยถ้าเราไปตีมันมันก็จะบึ้ม
ทะลุหลังคามาแล้ว
อ๋อรู้แล้วเราต้องไปบวกกับมันก่อนเราต้องไปตีมันก่อนถึงจะบึ้ม
ดีนะพี่เคนรอข้างนอกเนี่ย
นี่พี่เคนเจอใบเลื่อยของเขาหน่อยเป็นไงเห็นเปล่าโอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้กระโดดสูง
อือหืออุ้ยบินไปแล้วอ่ะ
อ๋อมันบินได้มันมีปีกนี่นะแต่นายไม่รอดหรอกนะวันนี้ฉันยกขยงพรรคพวกมาเยอะแยะ
มากันหมดแก๊งหมดองค์กรเลยนะ
มาเกือบหมดแล้วแหละรับรองเลยนายไม่รอดแน่เดือดร้อนแน่งานนี้อยู่ไม่สงบสุขละ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วแบบนี้อ้าวเพื่อนบินมาแล้ว
ค้างเหลืองแน่นอนโอเคมันตุยเย่ไปแล้วใช่เปล่าเอ้ยพี่เคนเราสามารถกำจัดเจ้าปีศาจค้างคาวไว้แล้วแหละเราก็อัพเลือดของเรารัวๆกันเลยดีมากเพื่อนๆแล้วเราจะให้โบนัสนะเพื่อนๆนะแปะไว้ก่อนนะโบนัสอ่ะ <laughs> โอเคเราข้ามฟากไปดีกว่าเนาะฝั่งคานูน่ะนะ
เฮ้ยคอนโดใครอ่ะ
เห็นเปล่าเพื่อน มันมีคอนโดอะไรสักอย่างอะนะ
น่าไปนอนพักที่นู่นจุง
เฮ้ยดูดิมันน่าจะเป็นที่พักพิงของพวกปีศาจคาตานะปะ
เฮ้ยอ้อมดูดิหลอดบอสขึ้นแล้วอ่ะบอสอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เอ้ยนี่ไงเพื่อนของเรา เราเอาสมัครพรรคพวกมาเพิ่มดีมากเลยเพื่อนมาเร็วเข้ากำจัดปีศาจเร็วเข้ามันคืองานของพวกนายแล้วก็งานของพวกเรานะ
นั่นไหนอะคันตานงคันตนาไม่เห็นมีเลยอะ
นี่นี่พี่เคนเข้ามาดูข้างในกัน
จำผิดที่ป่ะอ้อมเขาไม่อยู่แล้วมั้งกลับบ้านกันดีกว่า
มันต้องอยู่ในบ้านหลังนี้นี่แหละเรามีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะมันต้องมีดิแม้เขาจะมีบ้านไว้ให้เราทำไมใช่ไหม
ให้ไปเดินเล่นไง
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีทางจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะ
อุ้ยแต่ถ้าพี่เคนจำไม่ผิดนี่คันตนะนี่มันยังดุเลยไม่ใช่หรอเป็นไงมั่งเจอเปล่า
โอ้ยทำไมสูงจุงขึ้นไปอยู่ทำไมสูงสูงเนี่ยโอ้ยรู้เปล่าคนลำบากเลยกว่าจะขึ้นมาได้เนี่ย
เป็นไงมั่งขบวนวิวสวยไหม
เฮ้ยมีเปล่าไหนดูดินั่นไงปีศาจคาตานะ
ฮะเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่เคนลูกสมุนมันก็มีเหรอ
ว้า อะไรเนี่ยโอ้โหบลื้มแล้ว
โอ้ปีศาจคาตานะเกิดแล้ว
โอ้โหหลังคาแหกเลย
โอ้โห ลูกสมุนมันเพียบเลยอ่ะเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ระวังนะอ้อมโอ้โหเต็มเลย
อ้าวเพื่อนถอยทำไมล่ะเพื่อน
เพื่อนไม่ลุยเลย
มันเอาปืนมายิงเราเห็นไหมล่ะเพื่อน
ถอยกันหมดเลยสไลด์โต
<laughs> ทำไมเพื่อนมาหนีมาแบบเนี้ย
ก็เจ้านายทิ้งเพื่อนแล้ว
<laughs> เพื่อน
เพื่อนจะอยู่ทำไมล่ะ
เพื่อนมาช่วยกัน <laughs> เพื่อนบอกว่าเดินทางน้ำไม่สะดวกนะเพื่อนโดนลูกหลงไปด้วยละโอ้ยังเหลืออีกหลายตัวให้เรากำจัดเลยนะเนี่ยไม่เป็นไรเรารู้วิธีกำจัดมันแล้วหลอดเลือดเราก็เยอะพอที่เราจะไปดวลบวกกับมันตัวต่อตัวได้นะ
ระวังนะคาตานะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละไม่ต้องห่วงพี่เคนกำจัดลูกสมุนมันให้หมดก่อน
เฮ้ย เมื่อกี้ตกใจหมดเลยอะตัวเบลเลอร์โผล่มาจากตึกเลยอะ
จริงดิเห็นด้วยเหรอ
เห็นนี่เนี่ยมองอยู่ฝั่งนี้เนี่ยอยู่บนต้นไม้เนี่ย
โอ้พี่เคนอยู่ไกลนะ
<laughs>
<laughs> นี่ข้างหลังนี่ข้างหลังมีอีกแล้วเขาเห็นนะตาวิเศษเห็นนะโอ้ยไอเดือดร้อนแล้วแหละไปอย่างเงี้ยล่ะ
อือหือไม่เหลือ
ฉันไม่ได้มาคนเดียว
เรานะไม่เหลือ
ฉันมีเพื่อนมาเยอะนี่ไงปีศาจคาตานะเจอแล้วอันนี้แหละฉันจะสังหารนาย
ระวังนะอ้อมมันโหดนะตัวเนี้ย
เอ้ยกลัวอะไรอ่ะเพื่อนมาเยอะเอาเพื่อนมาเยอะอย่างนี้ล่ะยังไงพี่เคนไปละตุยเย่ละคาตานะ
โอ้โห เลือดหรือน้ำเปล่า
<laughs> เอ้ยมีดอกของเลยเหรอโอ้ดอกของให้หน่อยดี
<laughs> ทำเลือดหกแล้วอ้อมดูดิจ้วงทีเดียวตายเลยอะ
ฮัลโหลเอ้ยไม่เล้าใจเลย นึกว่านายจะ drop ของจริงๆให้เรานะแต่ว่าอืมได้ drop ชิ้นส่วนบางอย่างมาให้เราก็โอเคแล้วล่ะไม่เป็นไรเอาแค่นี้แล้วกันจริงๆเราก็ไม่ต้องใช้ของมาหรอกนะแต่ว่ามันเป็น challenge เนี่ยนะที่เราจะต้องทำตาม quest นะเอาล่ะเพื่อนๆดีมากเดินทางกันต่อแล้วเข้าเดี๋ยวเราไม่คอยท่านะเพื่อนๆเอามาเร็วเดี๋ยวเราข้ามไปอีกฝั่งนึงเนาะอีกฝั่งนึงเนี่ยเราเห็นอืมบ้านอีกหลังนึงอ่ะไม่ใช่บ้านเป็นเหมือนแบบอพาร์ตเมนต์โห
เฮ้ยลูกตา
ตัวอะไรอ่ะ ทางตัวใหญ่จุ้งโห
ว้าตัวอะไรนะ
ไอ้บอส
ใครแอบมองอยู่อะ
ปีศาจซอมบี้มันคือปีศาจซอมบี้โอ้โหทำไมมันตัวใหญ่จุ้งเนี่ยมาดูชัดๆหน่อยดิขอเบิ้งแน่เบิ้งแน่ไปดูดิ
โอ้โห มันลอยไปแล้วอ่ะ ระวังนะอ้อมอุ้ยยังดูเลย
โอ้พี่เคนมันจะตายแล้วเอามันตายแล้วพี่เคน
โอ้โหเลือดหรือน้ำเปล่า <laughs> กระชวกไส้หายเลยเดียว
ยังไม่ทันได้สู้เลย ยังไม่ทันเมื่อยเลยอ่ะทำไมมันตายเร็วจุง
ดีแล้ว
เออเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนลูกสมุนมันเฉยๆเพื่อนเฮ้ยไม่ต้องเพื่อนเดี๋ยวเปลืองแรงเพื่อนเก็บแรงไว้สู้ต่อไปนะเพื่อนนะโอเคค่ะถ้าเราฆ่าปีศาจซอมบี้ได้เนี่ยมันจะ drop เป็น zombie core ให้นะคะ ซึ่งซอมบี้คอเนี่ยอืมต้องไป craft รวมกับของอย่างอื่นนะคะ เพื่อที่เราจะ warp ไปสู้กับปีศาจตัวอื่นต่อไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็อัพเลือดเพิ่มนะคะ ให้เลือดของเราเนี่ยมันหลายๆชั้นไว้ก่อนนะ เป็นหัวใจสำคัญเลยแหละ ถ้าเรายิ่งตีแรงแล้วก็ยิ่งชั้นเลือดของเราเนี่ยค่ะหลอดเลือดยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะได้เปรียบมากเท่านั้นนะคะ
ทางขวามีคาตานะอีกแล้วว่ะ
มีคาตานะอีกแล้วเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันจะโผล่มาหาเราไหมอ่ะ
มันซ้ำมันซ้ำ เราไปหาตัวใหม่ดีกว่า
เฮ้ยอะไรแดงๆอ่ะ
เอ้ย พี่เคนร้านกาแฟป่ะ
ฮะเขาขายกาแฟเหรอกำลังหิวเลย
ร้านคาเฟ่นั่นไง เรเซ่ เราต้องคลิกขวาที่ตัวเรเซ่นะคะ เหมือนกับว่าเป็นการออกเดทกับเรเซ่นะ ชวนเรเซ่เขาไปออกเดทกันนะคะ แล้วเราพอเราตีเขาเนี่ยเขาก็จะบึ้มเขาโกรธเรากลายเป็นปีศาจระเบิดค่ะ
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหสะเทือนมาถึงนี่เลย
เราต้องสู้กับปีศาจระเบิดกับปีศาจไต้ฝุ่นนะคะ โอ้โห
โอ้โห
มีทั้งปีศาจไต้ฝุ่น มีทั้งปีศาจระเบิด ทำไงดีล่ะเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เราจะรับมือไหวกันหรือเปล่า
ข้างในเขาตะลุมบอลอะไรกันน่ะ
มองไม่เห็นเลย มันมีแต่แสงเนี่ย
แล้วพวกของอ้อมเป็นไงบ้างกันเนี่ยตุเย่กันหมดยัง
ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าเขายิงรัวๆกันเลยอะดูดิ โอ้โห
เฮ้ยเข้าทางอ่ะอย่างนี้ก็ไม่ต้องจ่ายโบนัสอะดิตายหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเหลือให้ไว้ให้บ้าง เหลือไว้บ้าง
<laughs>
ยังไม่ได้สู้เลย เหลือไว้บ้างดิ เอ้ย เดี๋ยวพวกนาย
นั่นไงปีศาจเอ็งเจิลนะบูใหญ่แล้วอ้อมช่วยเขาเร็ว
เอ้ย เขาต้องลงมือเองบ้างแล้วแหละจะตายแล้วเอ้ย ปีศาจเลเซ่เอ้ย ถึงแม้ฉันจะรักเธอแต่ว่า ขอโทษด้วยนะ ฉันจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆโอ้ย
อือหือกระโชกไส้
แย่แล้วแย่แล้วต้องรีบไปแล้วมันทิ้งบอมมันสุดท้ายไว้
เอาเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้าหนีเร็วอ้อมไปละครับ
ต้องวิ่งให้ไกลที่สุด วิ่งไปให้ไกลที่สุด
พี่เคนไม่อยู่แล้วจ้ะ
เขาทิ้งระเบิดลูกสุดท้ายไว้ให้เรา ถ้าเราอยู่ใกล้เราก็จะตายทันทีนะ
ไกลพอแล้วมั้งโอ้โหสะเทือนมาถึงนี่อีกแล้ว
โห นี่ไงบึ้มแล้ว นี่ไงคาร์บอมเลยปะล่ะเต็มคาราเบลเลย
โอ้โห อ้อมดูดิพื้นหายหมดเลยอ่ะ
ดีนะเนี่ยว่าอยู่ไกลอ่ะ นี่ขนาดอยู่ไกลแล้วนะ เลือดยังลดไปตั้งครึ่งหลอดแน่
ดูพื้นดิโอ้โหหายเกลี้ยงเลย
ดูดิ ถ้าเรายังอยู่ตรงนี้นะ เรามีหวังเราตุยเย่แล้วแหละ เพราะว่ารุนแรงระเบิดมากเลยอะ damage เขาแบบเลวร้ายมากเลยเลเซ่เขาทิ้งระเบิดคาร์บอมอันสุดท้ายไว้ให้เรานะ
แม่เสียดายจังนึกว่าพี่เคนจะไม่ต้องจ่ายโบนัสให้อ้อมเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ย เขาจะตายได้ไงล่ะ เขาเป็นพระเอกเลยนะ
อ้าวเหรอ
มาแล้วตอนนี้เราต้องไปหาสมัครพรรคพวกของเราเพิ่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆของเราเนี่ยล้มหายไปจากกันไปบ้างแล้วนะ เดี๋ยวเรา craft ของก่อนเนาะ อันนี้เราต้องเอาพวกเศษของกันเดวิลนะคะ เอามา craft รวมกันแบบนี้เนาะ นี่เลย
โอ้โห
เราก็จะอัญเชิญบอสออกมาได้ค่ะ บอสกันเดวิลเหรอ
ตัวเบลเลอร์เลยดูดิ
อ๋อ เดี๋ยวทำไมตัวใหญ่โพดอย่างนี้
อ้าวเฮ้ยไปแล้ว
เอาแต่ว่าตายเร็วมากๆเลยอะ
<laughs> เลือดหรือน้ำเปล่า
เพราะว่าเพื่อนเราช่วยตีนะ
อ้อม up strength เยอะไปปะเนี่ยสงสารบอส
ถ้าเราฆ่าปีศาจปืนได้ค่ะ มันจะ drop เป็นกันคอมาให้เรา craft ของนะคะ โอเค เกือบเสร็จภารกิจของเราแล้วแหละเกือบจะจบช้าเลยแล้วล่ะอีกนิดเดียว
น่าสงสารจังเลยอ่ะดูดิเลือดหายเป็นสายน้ำเลยทีเดียว
เดี๋ยวขอไปตีปีศาจเพิ่มเวลอีกนิดนึงนะ ไปเก็บเวลกัน
ยังตีแรงไม่พอเหรอ
ยังไม่พอ เราต้องการตีแรงกว่านี้ เราต้องฝึกของเราไปเรื่อยๆนะ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะกลายเป็นมือปราบปีศาจเชนซอแมนที่ยิ่งใหญ่นะ โอเคได้เวลา craft ของเพิ่มมาละ เดี๋ยวเราจะแตกเศษเหล็กมา craft แบบนี้นะคะ ใส่พวกคอลงไปไม่ว่าจะเป็นกันคอหรือว่าซอมบี้คอลงไปนะคะ craft ปรุงออกมาเนี่ย มันจะได้คล้ายๆกับเอ่มคาถาหรืออะไรมาสักอย่างเนี่ยแหละ น่าจะเป็นที่ที่เราจะต้อง warp ไปที่อื่นหรือเปล่าอ่ะ
งั้นพี่เคนขออยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะอ้อมขอให้โชคดีนะ
เราลองใช้งานดูนะ เอาแล้วนะพี่เคนเขาจะไปแล้วนะ
นี่พี่เคนอยู่ฝั่งนี้ไกลพอไหมเนี่ย
โอ้โห ไกลมากเลย
หวังว่าจะไม่มีอะไรลงมานะ
อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไปแล้วฟึบ
อยู่ไกลๆอย่างไม่ห่วง
เอานี่มันพาเรา warp ไปที่อื่นใช่ปะเนี่ย อ๋อ นี่ไง warp ไปที่นี่อย่าบอกนะว่ามันพาเราไปที่ เอ้ย ที่มืดมิด เอ้ย มันคือปีศาจเงามืดเหรอ
ระวังนะอ้าวไอ้ตัวนี้มันดุมากเลยนะ
จริงดิเฮ้ยล้อเล่นกันปะเนี่ยไหนยังไม่เห็นมีเลย
อย่าปล่อยให้มันกัดนะนะ ปล่อยให้มันกัดนะนะจอดำด้วยต้องรีบวิ่งออกมา
อ๋อ ติดตาบอดใช่เปล่านั่นไง Darkness Devil ปีศาจเงามืดเหรอ ไม่ไม่เท่าไรหรอกนะเจอเลยของฉันสักก่อนโอ้โห
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตุยยังตุยยัง
เฮ้ยมีท่าไม้ตายปะเนี่ย one turn kill ป่ะ เฮ้ย มันน่าจะมี one turn kill นะพี่เคน
เฮ้ยระวังนะนั่นแหละถ้ามันมืดหนาๆมันจะ one turn kill แล้วอ่ะ
อ๋อถ้างั้นเราต้องวิ่งหนีก่อนใช่เปล่าอุ้ย เดี๋ยวเราจะวิ่งหนีทันปะเนี่ยเฮ้ย ถอยกันถอยกันนานละนานละโอ้โหอย่างเท่อะแต่ว่ายืนเท้าสะเอวอยู่ท่าเดียวเหรอ
ต้องค่อยๆนะเบาๆนะ
อืม เบาไม่ได้แล้วดูดิเข้าไม่ถึงตัวมันเลยอ่ะวิทำไงดีอ่ะ เดี๋ยวต้องเข้าทางด้านไหนเนี่ย อุ้ยติดมืดอีกแล้วยังไงก็ต้องฟันต่อ
เอาเลยกระชอกไส้มันเลย
เลื่อยเลยเลื่อยเลยเลื่อยกัน เลื่อยกัน เน้นๆ เอาอีก ยังยังยังไม่ตาย เราก็ยังไม่ตาย
ฝั่งนี้ลูกน้องส่งกำลังใจไปช่วยนะ
ต้องสู้ๆถอยๆนะ กึ่งรับกึ่งสู้ไปก่อนนะ เอาแล้ว ตอนนี้เราก็สู้จนแบบเกือบจะมิดหลอดแล้วนะ อีกนิดเดียว
เราใช่ไหมมิดหลอด
เอ้ย เรายังไม่มิดหลอดดิโหหลอดเลือดเขายังแทบจะไม่ค่อยลดเลย อีกนิดเดียว อุ้ยแค่อึดใจเดียวเท่านั้น อย่าเพิ่งรีบตายนะ
อดทนไว้นะ
หมายถึงเราอ่ะอย่าเพิ่งรีบตายนะ นานพอยังเนี่ย เอ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ยอีกนิดเดียวโอ้ยเรียบร้อยเฮ้ยใครยังชั่วหน่อยพี่เคน
เย้ชิโย
แล้วตอนนี้ปีศาจเงามืดก็ได้ตุยเย่ไปแล้ว เราก็จะวับกลับมาที่โลกปกติของเราเหมือนเดิมนะ
เอาเฮ้ย เจ้านายมาไปขอรับเงินเดือนเขาเร็ว
อ๋อ หัวหน้ามาคิมะมาเหรอ มาคิมะอยู่ไหนล่ะ ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
นั่นดิเฮ้ยหรือเขาจะเบี้ยวเงินเดือนเราอะ
อืมไหนดูดิ นั่นไง เจอแล้ว หัวหน้า
หัวหน้าครับ
หัวหน้ามาคิมะ
ขอโบนัสหน่อยครับ
มาขอโบนัส <laughs> หาโบนัสหน่อย
เงินเดือนเดือนนี้ยังไม่ออกเลยครับหัวหน้าเฮ้ยวิ่งหนีเฉยเลย
ทำเป็นเนียนเงียบๆนะ ทำเป็นเงียบนะเรานะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหนีนี่มาจ่ายเงินเดือนกัน
เราต้องไปสะกิดเขาหน่อยป่ะ
นี่ลูกจ้างเต็มเลยเห็นไหมเนี่ย
สะกิดเลยว่าไม่มา
เฮ้ยสะกิดแรงไหมวะ
เอา โมโหแล้วโมโหแล้วอุ้ยเขาจะครอบงำมาแล้วระวังนะระวังนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ต้องตามมาสิเพื่อนเพื่อนจะตามมาทำไมเนี่ยทำไมเพื่อนไม่ช่วยโซ่
โอ้โหอะไรนะอืม
โอ้โห เฮ้ย มากิมะ เฮ้ย เขา summon พวกแบบปีศาจมาสู้กับเรา เฮ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วพี่เคน
เฮ้ยงานงอกอะอ้อม Chainsaw Devil นะระวังนะ
เฮ้ย Chainsaw Devil ก็มาสู้กับเราด้วยเหรอ
ไอตัวนี้มันดุมากนะตีแรงด้วยอะ
อาน่าจะสู้กับ Chainsaw Man ยังไงล่ะ เรามีพลังของโปจิตะอยู่ด้วยนะ เราไม่ต้องห่วงหรอก โอ้เลือดไหลซบๆเลยเว้ย ยังไม่ทันได้สู้เลย
ดูดิจะมากินมาห
ไปแล้ว <laughs>
ลอกใช้เราฟรีๆไม่ให้เงินเดือนด้วยอะ
เฮ้ย ดูดิ มัน spawn พวกปีศาจมาสู้กับเราอ่ะ ดูดิ ทำไมนายไม่สู้เองล่ะทากิมะ
อย่างนี้ต้องลาออกนกคอลาออกเป็นนายงกนัก
ทำไมเธอถึงแบบว่า กินร่างเพื่อนแบบเนี้ย มานี่เลยมากิมะ นี่เลย วันนี้เราจะสังหารมากิมะนะคะกำจัดมากิมะเนี่ย ให้กลายเป็นเอ่อเนื้อสเต็กของเราดีไหม
อีกนิดเดียว
เอาเนื้อมากิมะมากินดีไหมเนี่ย
ใหญ่ชโย
เราต้องกินมากิมะเข้าไปนะมัมมัมเฮ้ยพี่เคนเรากินมากิมะได้สำเร็จแล้ว <laughs> ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ทำ challenge ฆ่ามากิมะได้เรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าชอบ Survival Chainsaw Man แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย